หลัง qualify ก็ก็คือตอนที่ qualify นะครับ ได้ทดลองเข้าลายปีศาจดูครับแต่ว่าไม่สำเร็จครับ
หมุนไปเองคันนี้หมุนมาก่อนเก้าสิบห้าหมุนมาก่อน
รถหมุน ออกนอก track ไปเลยครับแต่ว่าอันนั้นอ่ะไม่เลวร้ายเท่าไหร่ที่แย่กว่านั้นก็คือคันข้างหลังที่ตามมาครับหมุนตามมาชน
ไม่ใช่ เก้าสิบห้าอนากร และหมุนตามมาแม่น่าจะมีน้ำมันหรือเปล่าครับ
สวัสดีครับ พวกเรา HGR นะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบุรีรัมย์แล้วนะครับ ก็เป็นการแข่งขันของ Toyota Motorsport นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งพวกเรา HGR ก็มาแข่งขันในสนามแรกและสนามที่สองนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ เพราะว่าสถานการณ์โควิดที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็สถานการณ์ดีขึ้นแล้ว รยสทได้ให้ข้อกำหนดเรื่องของมาตรการในการแข่งขันนะครับ ก็จะมีการตรวจโควิด การตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้าสนามนะครับ โดยการ swab นะครับ ส่วนในปีนี้นะครับทาง HGR เราก็มีโปรเจกต์เป็นคล้ายๆกับปีที่แล้วนิดนึง แต่ว่าอันนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์มากขึ้นกับเป้าหมายของเรามากขึ้นนะครับ ก็คือผู้เข้าร่วมแข่งขันนะครับ ปีนี้ได้เข้ามาร่วมกับเราโดยที่ เป็นนักแข่งมือสมัครเล่นจริงๆ ซึ่งไม่เคยแข่งขันในรายการใดมาก่อนเลย แล้วก็ไม่เคยแข่งในสนามมาก่อนเลย แต่ว่ามี passion ในการอยากจะเป็นนักขับมืออาชีพนะครับ ก็เลยเข้ามาร่วมกับทีม HGR เรานะครับ ก็แข่งขันในทีมของ NexzterSOilRacingTeam นะครับ แล้วก็ยังมีนักแข่งอีกคนนึงนะครับ ที่เป็นนักแข่งที่มาจากเด็กนะครับ ที่แข่งโกคาร์ทอยู่เหมือนกันนะครับ มาลงทำการแข่งขันในรุ่น Vios Lady นะครับ ซึ่งก็มีประสบการณ์จากการแข่งขันของโกคาร์ทซึ่งเป็นผู้หญิงที่แข่งขันกับเด็กผู้ชายด้วย แล้วก็ชนะด้วยบางสนามหลายๆสนามนะครับ ซึ่งมีผลงานค่อนข้างดีเลย ก็เดี๋ยวติดตามกันอีกเหมือนกันนะครับ ว่าน้องคนนี้จะเป็นใครมาร่วมทีมกับทาง NexzterPACOSinghaSittipolRacingTeam นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ HGR เราเข้าไปดูแลเหมือนกันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
การแข่งเป็นไงบ้างครับ
ก็หลังจากการแข่งขันนะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างประทับใจนะครับแต่ก็ยังมีการผิดพลาดอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับเพราะนี่เป็นครั้งแรกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะทำให้มันดีขึ้นนะครับต้องบอกว่าสนุกมากครับในการแข่งครั้งนี้แล้วก็ผลการแข่งขันก็ถือว่าพอใจครับ
ความรู้สึกที่ได้มาอยู่กับ HGR เป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าประทับใจครับแล้วก็ทีมเป็นกันเองแล้วก็ดูอบอุ่นเป็นแบบ Family มากเลยครับประทับใจครับ
สวัสดีครับ ชื่อนิวเยียร์นะครับอนากรกนกศิลป์ปีนี้ขับ Vios One Make Race เบอร์ เก้าสิบห้า ครับผม ก็ตื่นเต้นมากครับที่ได้มาขับครั้งนี้เป็นครั้งแรก เพราะว่าจริงๆก็เป็นความฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ แล้วพอได้มาทำจริงๆอ่ะ มันทั้งตื่นเต้นทั้งกดดันแบบ บอกไม่ถูกเลยครับเยอะมากจริงๆ ก็เคยขับแข่งในรายการ Formula Student ครับของทีม Black Pearl Racing Team ครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับผม แต่ว่าซึ่งการแข่งขันนั้นอ่ะมันก็เป็นระดับนักศึกษาครับ ก็เลยอยากจะยกระดับตัวเองอ่ะขึ้นมาขับรถยนต์รถแข่งจริงๆครับ ก็เลยได้เข้ามาร่วมงานกับพี่ๆ HGR ครับผม ก็บอกตามตรงนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ทีม HGR เนี่ยครับ ก็คงไม่ได้รับการสนับสนุนดีๆ มากมายขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นผ้าเบรกคุณภาพจาก Nexzter นะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องเกรดรถแข่งของ Super Oil Thailand ครับผม แล้วก็ผู้สนับสนุนอื่นๆอีกมากมายครับ ซึ่ง พี่ๆในทีมเนี่ยเขาจัดหาให้มาทั้งหมดเลยครับ ตั้งแต่เริ่มต้นสมัครยันวันแข่งเลยครับ ดูแลดีมากจริงๆครับ ถ้าจะให้เริ่มต้นขับรถแข่งด้วยตัวเองเงี้ยครับ ผมก็คงเริ่มต้นไม่ถูกเหมือนกันครับ ถ้าไม่ได้พี่ๆทีม HGR ช่วยดูแลครับผม
ความรู้สึกหลัง modify เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ หลัง qualify ก็ก็คือตอนที่ qualify นะครับ ได้ทดลองเข้าลายปีศาจดูครับแต่ว่าไม่สำเร็จครับ
หมุนไปเองคันนี้หมุนมาก่อนเก้าสิบห้าหมุนมาก่อน
รถหมุน ออกนอก track ไปเลยครับแต่ว่าอันนั้นอ่ะไม่เลวร้ายเท่าไหร่ที่แย่กว่านั้นก็คือคันข้างหลังที่ตามมาครับหมุนตามมาชน
ไม่ใช่ เก้าสิบห้าอนากร และหมุนตามมาแม่น่าจะมีน้ำมันหรือเปล่าครับ ถ้าออกมาอย่าง
ก็เลยต้องเอารถออกมาซ่อมครับ ก็คือวันวันแข่งจริงก็เลยต้องไปอยู่ออกตัวลำดับสุดท้ายครับผม
ความรู้สึกหลังการแข่งเป็นไงบ้างครับ
หลังการแข่งก็ก็เกินคาดนะครับ ก็คือแบบไม่คิดว่าผมที่มาขับครั้งแรกเนี่ยจะแซงได้หลายอันดับขนาดนี้ ก็จากที่ออกตัวที่ สิบสี่ ครับที่สุดท้ายเลย ก็เคยขยับขึ้นมาจบที่ เจ็ด จริงๆขึ้นไปถึงที่ หก แล้ว แล้วก็ โลก <laughs> ทำอะไรไม่ถูก เออตอนโดนตอนโดนคันข้างหลังเร็วกว่า จี้เข้ามาก็ลกแล้วก็หลุดเขาก็เลยแซงขึ้นไปผมก็เลยจบที่ เจ็ด ครับ
ส่งชื่อที่อยู่นะแล้วก็
สวัสดีค่ะ ชื่อสิตาวลินันทลักษณ์ชื่อเล่นชื่อมินนี่มาจากทีม Nexzter สิงห์สิทธิผลค่ะ
รู้รู้สึกยังไงกับการมาสนามช้างครั้งแรกครับ
เอ่อรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็ทำการบ้านมาเยอะมากโดยการดูวิดีโอคลิปที่พี่ๆขับ ค่ะ ก็พี่ๆ HGR ก็ช่วยดู Data ข้อมูลให้ แล้วก็ช่วยแก้ไขจุดที่ผิดให้ แล้วก็ช่วยแนะนำการขับขี่ที่ถูกต้องให้ด้วยค่ะ อยากให้ทุกคนฝากติดตามเชียร์หนูเบอร์ หนึ่งเก้าห้า ในทีม Nexzter สิงห์สิทธิผลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ